นกน้อย ลงมาได้ น้ำลด เห็นรากไม้ไหมคะนน ลดเยอะ ไปริมบึงเลยค่ะตลอดแนวค่ะไปเรื่อยๆเป็นกลุ่ม วันนี้น้ำลด ท้องฟ้าก็ครึ้ม ไม่มีแสงแดดนะ ภาพก็มืดมากค่ะ ภาพมืดจริง ดูกลุ่มปลานู่นค่ะ ไปทางโน้นเลย นู่น หางยาวมาก นี่มาเดียวเดียว มาไม่เยอะ ไล่กุ้งแถวนี้ก็มาอีก ริมฝั่งนี่ค่ะ กุ้งเยอะจริงๆ กุ้งเต้นเต้นขึ้น กุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยวิบแวบวิบแวบขึ้น ถ้าเขาบุกเข้าไป กุ้งฝอยก็จะเต้นขึ้น กระโดดขึ้น ใต้นี้นี่เสียงดังมากเลย อ้าว กบตัวนี้ก็ยังอยู่ รอด รอดแล้วกัน อยู่แบบฉลาด รากไม้เยอะๆ เขาก็อยู่ได้ กบตัวนี้ อยู่แบบฉลาด พวกกินกุ้งยังไม่ออกมาค่ะนะ โน่น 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 มุดเข้าไปโน่น โน่น กุ้งฝอยเยอะ แล้วก็เข้าไปกิน โน่น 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 กุ้งกระโดดขึ้นเห็นไหมคะนั่น โน่น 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 กุ้งฝอย คนละที่กันคนละที่กันกับที่คุณยายไป ตรงนี้ก็จะมีกุ้งอีกแล้วก็พวกเขาก็มาเป็นกลุ่ม คุณยายก็ชอบมาดู พามาดูนะคะ <laughs> พามาดูพามาชมธรรมชาติ ของปลาในบึงนี้เขาอยู่กันยังไง นู่น นู่น เขาจะออกลงเขาออกจากนะเห็นไหมกุ้งฝอยนะ ยังไม่หนียังไม่หนีค่ะนะยังอยู่ เนี่ย ตัวที่ออกไปก็ออก ตัวนี้ใหญ่มากเลย โอ้ ออกไปกินกุ้งฝอยนะคะนะ คุณยายพามาดู ที่หนึ่ง ที่ตรงนี้เขาก็จะเข้ามาดี ไล่กุ้ง ตามฝั่ง โผล่แต่หัวใหญ่ๆขึ้นมา <laughs> นู่นนู่นนู่น นู่นนะกุ้ง นู่น กุ้งเต้นกุ้งเต้น โอ้ย นู่นโอ้ย มองเลยไม่ได้มองในกล้องนะคะเยอะจริงๆกุ้งน่ะ ไม่งั้นเขามาจับกลุ่มกันมา เยอะขนาดนี้หรอกค่ะ นู่น ไม่ถอยเลย ยังไม่ถอยเลยค่ะ กุ้งยังกระโดดขึ้นอยู่ ถ้ากุ้งหมดเขาก็จะไป นู่น ฟังเสียงค่ะ <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยค่ะนู่น หัวใหญ่ หัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่คุณยายอยู่คนละฝั่ง คนละที่กันกับ ที่คุณยายไป ไปแล้วเสียงแหบแห้งมากค่ะ อยู่ในร่มอยู่แต่ว่า คอแห้ง ร้อนอยู่นะคะในร่มก็ร้อนอยู่ บางทีก็ลมมาโอ้ฟังเสียงฟังเสียง เสียงดิ้น แรงมาก โอ้ปลาช่อนตัวนี้ โอ้ใต้รากไม้นี่ค่ะ ตัวใหญ่เลยปลาช่อนตัวนี้ มันดักกินปลาเล็ก แอบใต้ ไม้ดีจังเลย ปลาช่อน มันไม่โผล่แต่หัว เอ้าตะเพียนตะเพียนมาตะเพียนมา เอ้ากระโดดออกแล้ว ปลาช่อนตัวนี้จะไปยังไง จับปลาไหม ไปแล้วปลาช่อนไปแล้ว อ๋อตะเพียน หนู ลึกๆค่ะ รุ่นใหญ่เขาจะไปอยู่ลึกๆ ไปแบบสวยงามเลยค่ะ ภาพ ไม่ชัด ตัวอ้วนเลยค่ะ ยาวมาก ลงไปกลางบึงแล้วค่ะหนุนโอ้ นู่นไล่ปลาเล็ก โอ้มืดจังเลย นู่นปลาตะเพียน <laughs> โอ้เป็นกลุ่มเลยค่ะ นู่น โอ้ มาไล่ปลาตะเพียนเป็นกลุ่มเลย นู่น ปลาตะเพียนเงียบไปละ เดี๋ยวก็มาอีก <laughs> โชว์แต่หางขึ้นมา โอ้ ออกมาจากท่อค่ะ เนี่ย ออกเป็นทางมาจากท่อ แล้วเข้าไปทำไมใต้ท่อนะ มีแต่รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย หลับ <laughs> หลับ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ ชมปลาชมนก ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ เสียงนกเสียงกา ภาพบรรยากาศที่บึงค่ะมืดๆโอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ